มิติเชิงควอนตัม ความลึกลับในระดับอนุภาค มิติเชิงควอนตัม โลกใบเล็กที่เต็มไปด้วยความลึกลับ คุณเคยสงสัยไหมว่าโลกของเราทำงานอย่างไรในระดับที่เล็กกว่าอะตอม ยินดีต้อนรับสู่โลกของกลศาสตร์ควอนตัมที่ ซึ่งกฎของฟิสิกส์แบบดั้งเดิมใช้ไม่ได้ ในระดับมหภาค เราเข้าใจโลกผ่านกฎของนิวตัน และไอน์สไตน์ แต่เมื่อเราลงไปสู่ระดับเล็กจิ๋วของอนุภาค เช่นอิเล็กตรอน หรือโฟตอนโลกกลับทำงานแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง หนึ่งในหลักการสำคัญของควอนตัมคือ ภาวะซ้อนทับ superposition หมายความว่าอนุภาคสามารถอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันจนกว่าจะถูกสังเกต ลองจินตนาการว่าคุณพลิกเหรียญแต่แทนที่จะออกหัว หรือก้อยเหรียญสามารถอยู่ในสภาวะหัว และก้อยพร้อมกันจนกว่าคุณจะมองมัน อีกปรากฏการณ์หนึ่งคือ การพัวพันควอนตัม Quantum Entanglement ซึ่งทำให้อนุภาคสองอนุภาคสามารถเชื่อมโยงกันไม่ว่าพวกมันจะอยู่ห่างกันแค่ไหน อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยเรียกสิ่งนี้ว่า spooky action at a d i s t a n c e เพราะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ที่ข้อมูลจะส่งผ่านกันได้เร็วกว่าแสง แต่ปรากฏการณ์เหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ทฤษฎีในห้องทดลอง วันนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังใช้หลักการควอนตัมเพื่อสร้างเทคโนโลยีแห่งอนาคต เช่น คอมพิวเตอร์ควอนตัมที่สามารถประมวลผลข้อมูลได้เร็วกว่าคอมพิวเตอร์ทั่วไปหลายล้านเท่า และยังมีการโทรจิตควอนตัม หรือการสื่อสารควอนตัมที่สามารถส่งข้อมูลแบบปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ เพราะการอ่านข้อมูลจะทำให้ข้อมูลเปลี่ยนไปทันที นอกจากนี้หลักการควอนตัมยังอาจช่วยไขความลับของจักรวาลตั้งแต่กำเนิดเอกภพไปจนถึงการเดินทางข้ามเวลา และมิติคู่ขนาน นักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่าเอกภพของเราอาจเป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ เอกภพที่ซ้อนทับกันในมิติที่เรามองไม่เห็น ซึ่งเป็นแนวคิดที่เรียกว่าพหุภพ Multiverse แม้ว่ามิติเชิงควอนตัมจะเต็มไปด้วยความลึกลับ แต่มันกำลังเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองโลก และอาจเป็นกุญแจสู่เทคโนโลยีที่เรายังจินตนาการไม่ถึง คุณคิดว่าในอนาคต เราจะสามารถควบคุมกฎของควอนตัมเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกได้หรือไม่